ฝนตกก็ยับเข้าไปอยู่ทางในพุ่นเด้อตายายเอ้ยพุ่นยับไปอยู่ทางในศาลฟังพุ่นไปก่อน โอ้ยแตกเบิดเลยกระเบื้องเราหลังคาเราฝนตกแล้วสิอยู่จังไดล่ะนี่ ฝนตกสิให้เราไปอยู่จังไดล่ะนี่ ให้เราไปยับไปอยู่ทางในพุ่นบ่ครับมีคนที่เขาบอกว่ามีคนมาทุบทุบศาลนะครับเห็นไหมคนที่มาทุบศาลน่ะ
เห็นอยู่แต่กลางคืนเนาะ
เห็น แต่มันกลางคืนแต่ตายายอยู่ไกล
อยู่ไกล
อ๋ออยู่ตรงนู้นบ่อาจารย์
จ้ะ อยู่นู่น
มองเข้าไปโน่นเห็น
มองเห็น
เห็นเป็นอะไรอาจารย์ประมาณไหน
ตีสอง
ตีสอง
สองกว่ากว่าแล้ว
ตีสองกว่าๆเกือบตีสาม
ไม่ถึงตี
ไม่ถึงตีสามตีสองกว่าๆเป็นอะไรอาจารย์มันเป็นรถหรือเป็นคนเป็นแบบไหน
เป็นคนเขาเปิดเพลง ฟังอย่างสนุกสิ
เปิดเพลงเสียงดัง
เสียงดัง
อ๋อ เป็นรถอะไร มาเปิดเพลง
รถเก๋งเหรอ
เป็นรถเก๋ง เข้ามาจอดแล้วก็อาจารย์มองเห็นไหมประมาณกี่คน
มองไม่เห็นหรอก
มองไม่เห็นแต่มันไกลเห็นแต่ว่าเป็นรถเก๋ง
มันไกล ครับได้ยินแต่เสียง
ยินแต่เสียง
แล้วก็เปิดเพลงมา
แล้วก็ทุบดังตุ้มๆเลยเสียงดังเลย
เออตุ้มตุ้มนึกว่ายิงปืนอีกนะ
อาจารย์เสียงมันดังปืนอีก
ไม่ใช่เสียงดังตีกระเบื้องเสียงมันดัง
ดีก็ได้เบื้องดังเหมือนเสียงปืนเลย
เออ
ตุ้มตุ้มเลย
ก็ว่าโอ้ยโดนยิงอีกแล้วสาร
เออ อาจารย์ยาบอกว่าโอ้ยโดนยิงอีกแล้วศาลอาจารย์ยา
มาดูตอนเช้าไม่ใช่หรอก
<laughs> เป็นค้อนทุบ
โอนเอาบันได
บันได อ๋อ
เอาบันไดตาจันแล้ว
เอาบันไดตาจันทุบเลย อ๋อ มันจะออกบ้านเลขที่ ตาจันตาเซแล้วบอกอาจารย์ มีสิทธิ์ไหมอาจารย์
มีมีมี
มีสิทธิ์เนาะ
มี
อ๋ออ่ะ
ศาลตาเซมีตัวหนึ่ง มีคู่หนึ่ง
ศาลตาเซจะมีคู่หนึ่ง
มีคู่หนึ่ง
อ่าฟังดีๆนะครับคุณผู้ชม
ศาลตาเซ
ครับ
มีคู่หนึ่ง
คนมาทุบศาลตาเซ ครับโดนทุบ ไม่รู้ว่าใคร อืม โอ้ใครเนาะมาทำร้ายตาเซ นี่ โอ้น่าจะโดนค้อนใหญ่พอแล้วเด้อนี่ ไหนครับ โอ้เขาใช้บันไดนี่บ่ครับ ไหนบันไดอันไหน นี่บันไดนี่บ่โอ้บันไดเล็กๆนี่แข็งแรงแต่ไปทุบจนพังหมด ใช้บันไดนี่บ่ครับ โอ้นี่ไงนี่บันไดนี่หักเลยนี่ตรงนี้ โอ้ตะปูอะไรออกหมดเลย โอ้เขาใช้บันไดนี่นะครับคุณผู้ชมบันไดตาจัน ไปทุบศาล ทุบศาลตาเซ โอ้สิออกบ้านเลขที่ตาจันซะละบ่นี่ เออ สามห้า เจ็ด ห้าบ้านเลขที่ตาจัน ใส่บันไดนะครับใส่บันไดตาจันเออดูบันไดตาจันก่อนกี่ขั้นนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าขั้น บันไดตาจันก็บันไดห้าขั้นนะ ไปทุบศาล ทุบศาลตาเซ ไข่นอมาทุบนอนี่นอ
ก็ก็อ้อม
นายยาย
หนึ่งแปดวะ
เขาคุ้ยกับฮักเบิด โอ้เอออีหลีตัวนี้ โอ้ย เขาคุ้ยเพิ่นก็ฮัก โอ้ยจังไดน้อนี่น้อ ตาจันเอ้ยตาจันตาเสเอ้ยมีไผน้อมาถูบศาลเพิ่น
ทำไมมันตัวใหญ่เท่าไหร่
เขาคุ้ยเพิ่นก็ฮัก
แปดตัวเบลเลอร์เลยไหม
เศษใหม่ นี่นะครับคุณผู้ชม ก็ไม่รู้ว่ามีใครมาทุบเนาะ หักเบิดเลยเนี่ย อืม
ศูนย์ ศูนย์เอาขนาด
นะครับ
ศูนย์อะไร ศูนย์เก้า
สิออกบ้านเลขที่เพิ่นบ่นี่มีคนมาทุบศาลเพิ่นนี่ มีเจ้ามือบ่จ้างมาทุบ
แมน
เนาะ
เจ้ามือจะเป็นไพ่
<laughs> มีคนถือหลายแห้งเนาะ
ธรรมดาจะมาถูกได้อะไรถ้าไม่ได้ผลประโยชน์
เนาะ
เจ้ามือน่ะเลย
เนาะเจ้ามือจ้างทุบศาลบ่
อย่างเราคนธรรมดาเราจะมาทำทำไมเราไม่ได้อะไรเจ้ามือ
เนาะ อีกในหนึ่งอีกในหนึ่งคนก็ถูกเยอะด้วยงวดที่แล้ว
หนึ่งแปดนะ
อ่าห้าแปดถูกห้าแปดกับหนึ่งแปดเยอะครับ
เราเขาไม่อ่านหมดแถวนี้
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง